ยามเช้าที่พนมเปญ บ้านเราก็รณรงค์ให้คน ที่กรุงเทพไม่ให้คนเลี้ยงนกพิราบแต่ทางนี้เลี้ยง ก็มีคนมารอถ่ายรูป ถ่ายรูปภาพนี่คือสภาพจราจร ถนนหน้าพระ หน้าวัง ของพนมเปญ เขาบอกว่า จะเดินให้เดินทะลุไปเลย ตอนนี้ช่างช่างแบบสมัยเก่า อ๋อปลาชักเกอร์ไงกำลังแพร่พันธุ์มีปัญหาที่บ้านเราอ่ะ ก็กำลังแพร่พันธุ์ได้ดีในน้ำเสียในกทม อันนี้จะลองกินก๋วยเตี๋ยวหรือเฝอครับ ก็ มี ลวกช้อนลวก ตะเกียบต้มให้ส่วนกาแฟที่สั่งมา เป็นกาแฟเย็นนะครับแต่เขาไม่ตีเองแต่ใส่น้ำแข็งมาแล้ว
โอ้ได้เรทดี ร้อยสี่สิบสอง
วิธีชงกาแฟ
ร้อยสี่สิบสอง
นี่คือกาแฟเย็น นี่คือกาแฟเย็นครับ เขาจะใส่นมข้นมาข้างล่างจะไม่ได้ชงแบบน้ำร้อนแล้วเทราดน้ำแข็งเหมือนบ้านเรา คือโอเลี้ยง <laughs> ใส่นมดิบ
อร่อยไหม อร่อยป่ะ
อร่อยตามวิถี ก็งั้นงั้น วันนี้ช่างช่างแบบสมัยเก่า อ๋อปลาชักเกอร์ไงกำลังแพร่พันธุ์มีปัญหาที่บ้านเราอ่ะ ก็กำลังแพร่พันธุ์ได้ดีในน้ำเสียในกทม คนมาทำบุญ จะเรียกเฮียเฮียเหมือนคนไทย
คนจีนไง
อ๋อ อ๋อเห็นเหมือนคนจีน อันนี้ก็คือข้างๆวัดพระแก้วครับ การสร้างหรืออาคารก็ของรัตนโกสินทร์ตอนต้นยังไงอย่างนั้น ทั้งวัดทั้งพระราชวังแบบเดียวกันหมดเลย ก็ที่ยังเหลือสมบูรณ์เพราะว่า
ที่สมมติจานั้นที่
สง สงครามโลกครั้งที่สองเขมรก็ไม่ได้โดน เลยเก็บสภาพที่อุดมสมบูรณ์ของ พระราชวังหรือวัด ไว้ได้หมด ที่ผมเดินอยู่นี่น่าจะเป็นประมาณว่า ถนนลาดดำเนินเมืองไทยอะครับ ทั้งวัดทั้งศาลาทั้งสถานที่ราชการถูกดัดแปลงมาเป็นโรงแรม ก็ คงจะคล้ายๆกับเหมือนกับว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ของบ้านเราหรือเปล่าไม่รู้ตามริมแม่น้ำ โขงทั้งนั้นเลย ก็ประมาณว่าลาดดำเนิน เดินออกมาจาก พระราชวังศรีหานุวิว แต่ยังไม่ได้เข้าเที่ยว ประมาณบ่ายสองโมงเขาค่อยจะเปิดให้เข้า ลูกเจ้าของร้านเด็ก มันอยากช่วยทำงาน <laughs> น่ารักดี
นี่ กล้วยอร่อย
อะไรอ่ะ
Wow, you know how to you know how to chew the banana is very good.
วันนี้จะนั่งรถ แบบ สามล้อเช่าวันหกร้อยบาทเที่ยว
สามสิบบาทเหมือนกันนะ ใช่ไหมสามพันห้าเนาะ ยี่สิบแปดบาท
นั่งรถ หกร้อยบาท ตั้งแต่เช้าถึงหกโมงเย็นนะครับแต่เขาก็จะไปจอดรอตามจุดที่ท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์ แต่ก็อาจจะไม่ถึง เจดีย์ทรงระฆังคว่ำนะครับลายจะเขียนไม่เหมือนกัน จะอยู่ใน ในวัดข้างพระบรมมหาราชวังก็ประมาณว่าจะเหมือนวัดพระแก้ว อันนี้ไม่ใช่รูปรอห้านะครับ นี่คือวัด ก็ประมาณกะว่าเป็น วัดที่ประดิษฐานพระแก้วอ่ะ ข้างๆคือเขียน รอบรอบ เป็นรูปเขียนของ เรื่องราวของรามเกียรติ์เหมือนวัดพระแก้วบ้านเรา อันนี้สามารถเข้าดูได้นะครับแต่ต้องถอดรองเท้า ห้ามถ่ายรูปภายใน นี่คือภาพเขียนเรื่องราวของรามเกียรติ์เหมือนกับวัดพระแก้ว ก็หลังจากส่วนที่มาจากเหมือนกับพระที่นั่ง ด้านนอก คงเหมือนพระที่นั่งจักรีบ้านเรา ก็เข้ามาภายในอันนี้ก็เหมือนกับส่วนวัดพระแก้ว อันนี้ก็คือเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้าน ก็ ของบ้านเราจะมีกระเบื้อง ก็มี บรมรูปทรงม้า อยู่นะครับ อ้อ นึกว่าของรอห้าไม่ใช่ครับ หลังจากดู พระมหา บรมมหาราชวังแล้ว ก็จะมีทางเดิน มาอีกข้างหนึ่งเพื่อจะเข้าชมจุด ที่เป็นส่วนของ อันนั้นเป็นที่ประทับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของประมาณว่า วัดพระแก้ว เหมือนกับ <laughs> อ่า ด้านข้างฝาผนัง ได้เขียนเรื่องราวของรามเกียรติ์ไว้ชัดเจนเหมือนกับวัดพระแก้ว
我
นี่ ฮะ นี่คือส่วนข้างใน ตรงนี้กำลังบูรณะ อันนี้คือภายในวังอีกด้านมุมด้านซ้ายของ กรุงพนมเปญในวังพระเจ้านโรดมสีหนุ หลังจากดู พระมหา บรมมหาราชวังแล้ว ก็จะมีทางเดิน มาอีกข้างหนึ่งเพื่อจะเข้าชมจุด ที่เป็นส่วนของ อันนั้นเป็นที่ประทับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของประมาณว่า วัดพระแก้ว เหมือนกับ <laughs> อ่า ด้านข้างฝาผนัง ได้เขียนเรื่องราวของรามเกียรติ์ไว้ชัดเจนเหมือนกับวัดพระแก้ว นี่ ฮะ นี่คือส่วนข้างใน ตรงนี้กำลังบูรณะ อันนี้คือภายในวังอีกด้านมุมด้านซ้ายของ กรุงพนมเปญในวังพระเจ้านโรดมสีหนุ นี่คือข้างในภายใน บรมมหาราชวังนะครับ ก็เป็นรูป ข้างบนในเขียนเรื่องราวของรามเกียรติ์ เขาไม่ให้ถ่ายข้างในครับ แอบแอบ ต้องมีคนเดินตรวจข้างใน ก็ ถ่ายรูป ไว้ บนป้ายเขียนเรื่องราวของรามเกียรติ์ เหมือนกับวัดพระแก้ว ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่ในพระราชวัง เจ้านรมสีหนุแล้วนะครับ หลังจากซื้อบัตรผ่านเข้ามา สองร้อยห้าสิบบาท ตัวในตึกเขาห้ามถ่ายรูปนะครับ แต่รอบนอกนี้ถ่ายได้ ก็ น่าจะสร้างต้นรัตนโกสินทร์ของเราดูวัดพระแก้วยังไงก็อย่างนั้นบางบ้านเรายังไงก็อย่างนั้นหลังคา กระเบื้อง รูปทรง ไทยแลนด์ชัดๆ ตรงนี้ก็คล้ายๆกับสนามหลวงบ้านเรานะครับ อยู่หน้าพระบรมมหาราชวังของเจ้าสีหนุ ที่กรุงพนมเปญแต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ สำหรับวันนี้เขายังไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะครับ ประมาณสองโมงเช้า ส่วนด้านอีกฝั่งหนึ่งก็คือ แม่น้ำ โขง ให้ดูหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก็ไม่รู้สวยหรือมันแปลกตานะครับ แต่ก็คนละแบบกับบ้านเราสวย นี่ก็วัดสร้างสมัยรัตนโกสินทร์ข้างวัดนี่ก็คือคาสิโนครับ ของเขมร ฝั่งโน้นก็คือแม่น้ำโขงที่ตรงนี้ก็คือหน้าของสวนสนุกที่เขาเขียนว่าดรีมดรีมแลนด์ คาสิโนยังสร้างยังไม่เสร็จ ทางสี่แยกโรงแรมเต็มไปหมด ตอนนี้กำลังจะเดินเข้ายังตลาดสดของประเทศ เขมรที่พนมเปญนะครับ นี่คือปลาชะโดเหมือนบ้านเรา ปลาช่อนชะโด ไก่เอามาทำให้เป็นตัวตัว ไก่ ปลาชะโด ไม่ใช่ปลาช่อน ชะโด อันนี้คงจะถ่ายวิดีโอไว้อันสุดท้ายแล้วเพราะแบตเตอรี่จะหมด ก็ไม่กล้าเล่นตัวเยอะอยู่ดี เผื่อได้ฟรีเกมอีกหม้อ อันนี้เริ่มเริ่มไม่ดีสงสัยจะวิ่งฟรีตลอด ได้เต็มลายนี่คือได้ แปดร้อย เอ่อ เดี๋ยวนะ สมมติว่านี่คือได้แปดร้อย นี่ได้แปดร้อยพันหกคูณด้วยแปดโอเคได้ถ่ายรูปครับ น่าจะประมาณแปดพันอุ้ยสองพันเจ็ดเอง อันนี้เสียดาย อันนี้ก็น่าจะได้ ได้โบนัส อันนี้ก็น่าจะได้เอาไม่มีตัวเชื่อมอันนี้ได้อ่า ไม่มีโจ๊ก นี่ก็มาเชื่อม อันนี้ไม่มีโจ๊ก หวังว่าคงได้ฟรีเกมอีกหม้อ โบนัส ได้ฟรีอีกหม้อคูณสาม สามร้อย อันนี้ได้เพิ่มสามร้อย อันนี้ก็โบนัส โบนัส โบนัสไม่ขึ้น สิบห้าออฟยี่สิบสองครับ โจ๊กไม่ขึ้น ขอฟรีสักหม้อดิ เออเหลืออีกสามก็ยังดีได้ถึงสามพันแล้ว อึ๊ก สุดยอด น่าจะเป็นป่า ออฟยี่สิบสี่ เหลืออันสุดท้ายแล้วครับ บึ้มส่งท้ายให้อันหนึ่ง ยังเหลือดิ้นโอ้ยไม่ได้ปลาเต็ม ได้อีกอันละครับ ได้แค่นี้แหละ ขอฟรีเกมสักหม้อดิ ฟุกเต็มลายได้พันหนึ่งเห็นนะ พอมันจะให้
อืม
เห็นเงินพันละ ไม่พันธรรมดาด้วยนี่พันคูณสามด้วย
พันคูณห้า
พันคูณห้าเดี๋ยว มันพันอันนี้ผมเอา ตัวคูณที่อะไรวะ ผมคูณตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวนะมันจะได้เท่าไหร่ปกติมันจะได้พันเดียวนะ ที่มันเกินพันเพราะนี่ไงตัวเบสผมอ่ะ คูณด้วยห้าอีกทีนึงอ่ะ
อ๋อร้อยกว่า
เอ้ย
ห้าพัน
ทีแรกได้พันก็คือได้ห้าพันอ่ะได้ถ่ายรูปอีกแล้วอันนี้งั้นน่ะ
อ่า
<laughs> พอจะได้นะ เยี่ยม <laughs> มันไม่ใช่สองพันธรรมดาปกติถ้าเดียวมันสองพันแล้วมันคูณด้วยห้าอีกอ่ะ
เออโชคดีเลย
เฮ้ยนั่นแหละถูกแล้วได้ถ่ายรูปคำ พ้นแล้วพ้นเวรพ้นกรรมแล้วงั้นอ่ะได้กำไรแล้วตู้นี้ดึ๊บไม่ลงอีกอ่ะ
หมื่นกว่า
ไม่มันหมื่นก็ดี โชคดีมันเข้าลอดช่องให้เมื่อกี้เนี่ยไม่งั้นไม่ได้มันหรอก
โอ้ มัน มันสองช่องไม่ได้เปิด
ทำผมเล่นไม่เต็มลายแต่ผมเบสที่ห้า ไม่ลงให้อีกเลยอ่ะนะ เอานะ
มาอีกทีนะ
ไม่ได้โบนัสสักเกมเลยเกมสุดท้ายแล้วนะเนี่ยเอ้าได้
โอ
โบนัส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 ้ โบนัสไม่ขึ้นน่ะ แต่นี่รู้นะว่าได้เท่าไหร่ปกติมันจะได้อยู่ที่ ยี่ห้ายี่ห้าได้ร้อยกว่าเหมือนกันเนี้ย เรียกมันมาถ่ายรูป <laughs> บลู ขี้เกียจคอยสรุปแล้วก็คือห้าพันห้าครับ